วันนี้ตื่นแต่เช้าเพื่อจะมาทำแปลงผัก การตื่นแต่เช้า หลายวันแล้ว ที่ตื่นสาย เพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วง ฝน คือเช้ามาก็คือแบบเปียกเปียกเปียกตลอด ก็เลยทำให้การตื่นมา รดผักเนี่ยมันก็คือไม่จำเป็นละคือไม่ต้องตื่นมารดผัก ก็คือเราก็ตื่นมาแล้วก็ดูความสดชื่นดูความ เรียบร้อยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง มันเลยทำให้ร่างกายว่า โอเคเราขอนอนอีกสักนิดนึง เพราะว่าเราตัดต่อวิดีโอตัดต่อคลิปนะเราก็ ตื่นแล้วเราก็นอนดึกอยู่แล้วก็เลยทำให้การตื่นในเช้าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะยาก ก็เลยดัดนิสัยตัวเองด้วยการ เดี๋ยวจะทำแปลงขึ้นมา ใหม่เพื่อที่จะ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะว่าการเพาะ เมล็ดผัก ในช่วงแรกๆต้องดูแลอย่างใกล้ชิด นะครับเหมือนทารกน้อยเลยนะ ก็เลยโอเคเราต้องมีอะไรที่ทำให้ร่างกายเราว่า ต้องตื่นนะต้องทำนะ นี่ก็คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ชอบตื่นสาย วันนี้ก็เดี๋ยว จะมา ทำความสะอาดในส่วนบริเวณตรงนี้ด้วย เห็นไหม บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่ มีผ้าสแลนแต่ก่อนแต่ตอนนี้เอาออก แต่เอาไว้แค่ฝั่งนู้นเพื่อบังแดดให้กับกบ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะ เพราะว่า เลี้ยงเพื่อจำหน่าย อะไรต่างๆด้วยก็เหลือประมาณนี้ แล้วก็วันนี้ก็ จะมาทำค้างถั่วฝักยาวต่อ เนื่องจากเมื่อวานทำแล้วฝนมันตก ก็เลยหยุดชะงักไปทำได้แค่แถวเดียว ปัญหาของผมคือ ผมจะทำอีกแถวหนึ่งนะฮะก็คู่กันนะครับสองแถวจะใช้ตะข่ายตัวเดียว แต่ประเด็นคือมันจะมีอยู่แถวหนึ่งที่ ไม่มีคู่นะครับมันทั้งหมดมัน5แถว มันเลยทำให้ต้องใช้ อาจจะต้องใช้ไม้นะครับปักแล้วก็ให้ถั่วในเลื้อยขึ้น แต่ตัวนี้ต้องรีบทำนะครับเพราะว่าต้นถั่วก็เลื้อยยาวแล้วนะครับมันก็ไปพันกันเองพันกันเองเยอะเลย พอจะทำอีกอย่างหนึ่งก็มีงานอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำนะก็คือตรงนี้ คือถ้าเกิดเนี่ยตรงที่ผมดึงเชือกเอาไว้นะครับถ้าเกิดผมทำการใส่ตะข่ายแล้วเนี่ยมันจะทำความสะอาด ถอนหญ้าอะไรต่างๆมันยากแล้วก็ลำบากนะครับก็เลยแบบ เราถอนหญ้าก่อนดีกว่านะก่อนที่จะใส่ตะข่าย เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยหญ้าขึ้นท่วมแน่นอนนะฮะ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดตรงบริเวณ ที่จะใส่ตะข่ายก่อนนะฮะ เย้เสร็จแล้วนะครับเสร็จนี่ก็คือเสร็จแค่ร่องตรงกลางนะครับที่จะใส่ตะข่ายนะครับส่วนบริเวณข้างๆนะก็ยังรกอยู่นะเดี๋ยวหาเวลามาทำอีกวันหนึ่งนะฮะวันนี้ใส่ตะข่ายให้เรียบร้อยเพื่อให้ ตัวต้นถั่วเขาเลื้อยขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มพันกันหรือไม่เจอเพื่อนเขาก็ไปพันกับต้นหญ้าต้นอื่นนะครับเนี่ยก็จะมีปัญหาตามหลังนะครับก็เดี๋ยวจะกางตัวตะข่ายก่อนเนาะ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแค่ตรงกลางนะครับเสร็จแค่ตรงกลาง ด้านข้างก็ยังรกอยู่ <laughs> ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ข้างหลังผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1แถวนะแล้วก็ไม่สวยเท่าไหร่แต่ความสูงโอเคนะครับก็อยู่ที่ประมาณ2 เมตรนะครับอยู่ที่2 เมตร ก็ถือว่าเป็นความสูงที่ถั่วเลื้อยขึ้นแล้วก็ให้ผลผลิตนะครับแต่คือ ประเด็นคือมันมีตรงนี้โค้งนิดนึงนะครับ พอดีผมดึงเยอะเกินไปนะมันก็เลยตึงนะครับมันเลยทำให้ส่วนตรงกลางเนี่ยมันขึ้นสูงก็ไม่เป็นไรนะครับมันเลื้อยขึ้นสูงอยู่แล้วมันเลื้อยขึ้นข้างบน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือด้วยซ้ำนะ ตัวตะข่ายเหลือนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็คือ นี่ครับจับให้ยอดถั่วเนี่ยให้เขาเกาะนะครับแต่ตัวไหนยังไม่ยาวก็ยังเกาะไม่ได้นะครับก็ยังมีบางตัวที่ ต้องรอให้เขายาวก่อนนะครับอันนี้ยังพอได้อันนี้พอได้ ครับต้องระวังนะเพราะว่ายอดของเขาเนี่ยอ่อนมากนะครับแล้วก็กรอบมากแป๊บเดียวหักนะฮะนี่ ประมาณนี้นะครับให้เขาพันอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เช่นกันนะครับ ตรงนี้เขาพันกันละ เขาพันกันนะเราก็ต้องแยกให้เขาไม่พันกัน บางตัวเขายาวเกินไปเขาก็ไปพันต้นอื่นนะฮะมันก็ทำให้ ต้นอื่นนะก็โดนรัดนะฮะทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยคือหยุดชะงักนะครับหรืออาจจะตายได้นะครับ เดี๋ยวให้เลื่อยไปคนละทางแล้วกัน ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 8:20 แล้วนะครับแต่แดดไม่ออกนะครับเพราะวันนี้มันครึ้มๆนะครับแล้วก็ยังไม่หิวข้าวนะก็เลยแบบ เดี๋ยวมาจัดไอ้ตรงนี้ต่อดีกว่าทุกคน นะครับไม้ไผ่นะครับคือเป็นไม้โครง พาสแลนก่อนนะฮะก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะเอาออกก่อนนะครับเพราะตรงนี้เดี๋ยวจะนะครับทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไม้ก็จะเอาไว้ใช้ประโยชน์ต่อ เอาไว้ทำอย่างอื่นอีกนะครับก็จะเก็บไว้ให้ดีๆนะครับก็เดี๋ยวเก็บตัวนี้เสร็จแล้วก็ ค่อยไปกินข้าวเนาะ ช่วยยกสิ โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ทำความสะอาดตรงนี้แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวต่อไปก็จะทำการ เริ่มปลูกผักนะสำหรับใครที่อยากจะปลูกผักนะครับเข้าสู่หน้าหนาวพร้อมๆผมเนี่ยก็เริ่มได้เลยนะครับหาแปลงหาบริเวณที่อาจจะเป็นแบบพื้นที่แบบเล็กๆที่อยู่ตามแบบ ข้างๆบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเยอะนะทุกคนถ้าเกิดเราปลูกเยอะมันจะเหนื่อยตัวเองนะครับเราปลูกแค่เฉพาะในส่วนที่เราดูแลได้เราพอเห็นแล้วมันสร้างความสุขสร้างงานอดิเรกให้กับตัวเองนะครับเราไม่ต้องปลูกเยอะนะครับอันนี้คำเตือนเลยนะครับสำหรับใครหลายคนที่คิดว่าเฮ้ยเราอยากจะปลูกแบบ เราชอบเราปลูกเอาไว้กินเองเล็กน้อยเราปลูกเพื่อ มีอะไรทำนะฮะเช้านี้ก็คงจะประมาณพอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับวิถีไทบ้าน Channel นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ